สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่สำคัญที่อาจเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัย โดยที่บางคนอาจเคยพบเจอ แต่ไม่กล้าพูดออกมา นั่นก็คือการคุกคามทางเพศ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่เรียน หอพัก หรือแม้แต่โลกออนไลน์ วันนี้นะคะเรามี ห้า นักศึกษาที่จะมาเล่าประสบการณ์ที่พวกเขาเคยพบเจอ หรือพบเจอกับบุคคลอื่นๆ พร้อมกับแชร์วิธีการรับมือ และฟังปัญหาเหล่านี้ไปพร้อมกันได้เลยค่ะ
ในวันรับน้องของคณะ มันมีรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ เข้ามาทำท่าทีคุกคามเรา เช่น การจับเอว การจับข้อมือเรา ซึ่งคนที่เห็นอยู่ในเหตุการณ์ ไม่มีปฏิกิริยาร่วมกับเรา เมินเฉยเรา จนเราแบบว่ารู้สึกอึดอัด แล้วรู้สึกแย่กับที่อยู่ในสถานการณ์นั้นมากๆค่ะ
เคยนั่งรถตู้ประจำทางกลับบ้าน แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งขอมานั่งข้างๆ แต่เขามีพฤติกรรมแปลกๆ โดยเขาขยับตัวเข้ามาใกล้ๆ แล้วเขาทำเป็นแกล้งหลับเพื่อที่จะโยกหัวเข้ามาหา ทำให้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
เหตุการณ์ที่ฉันเคยเจอนะคะ ฉันเคยเจอเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมหอพักเขาชอบเข้าห้องฉันโดยที่ไม่บอกฉันล่วงหน้า และชอบบางครั้งเขาชอบเข้าใกล้ฉันและพูดจาเชิงชู้สาว ทำให้ฉันไม่โอเคและรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องอยู่ที่ต้องอยู่กับเขา
เคยถูกเพื่อนในกลุ่มเรียนแซวเรื่องรูปร่างและหน้าตา ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเล่น แต่เขาก็ทำบ่อยขึ้น และพยายามที่เข้ามาแตะเนื้อต้องตัว เช่น เอามือมาวางบนไหล่ จับมือถือแขน แม้ว่าจะพยายามขยับหนีแล้วก็ตาม เขาทำเหมือนว่ามันเป็นเรื่องปกติ จนทำให้รู้สึกอึดอัด ณ ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะจัดการตัวเองยังไงเหมือนกันค่ะ
ฉันเคยได้รับข้อความลามกจากเพื่อนร่วมคณะค่ะ ทั้ง ๆ ที่เราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น เขาส่งรูปวิดีโอ แล้วบอกว่าลองเปิดใจดูไหม ตอนนั้นฉันทั้งกลัวแล้วก็กังวลค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง
เมื่อเราเผชิญกับปัญหาการถูกคุกคามทางเพศ เราไม่ควรที่จะอยู่เงียบๆ ควรจะหาวิธีการรับมือและแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม มาดูกันค่ะว่าทุกคนเหล่านี้มีวิธีการรับมือกับสถานการณ์ที่เจออย่างไร
ในเหตุการณ์ตอนนั้นเราก็เดินไปบอกรุ่นพี่ที่เราไว้ใจ ให้ไปบอกรุ่นพี่คนนั้นว่าเราไม่โอเคกับการกระทำของเขาค่ะ แล้วก็ได้ไปแจ้งกับกรรมการนักศึกษา เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้กับนักศึกษาท่านอื่นๆอีกค่ะ
ฉันจึงได้ตัดสินใจลุกไปนั่งข้างๆผู้หญิง แล้วก็ได้แจ้งคนขับเพื่อให้เขารับรู้พฤติกรรมของผู้ชายคนนั้นค่ะ
วิธีการแก้ไขนะคะ ล็อกห้องล็อกประตูห้องทุกครั้ง และพูดกับเขาตรงๆ และแจ้งเจ้าของหอพักให้ทราบถึงปัญหานี้ด้วย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นอีกค่ะ
เราเลยตัดสินใจบอกเขาไปตรงๆว่าเราไม่โอเคกับคำพูดและการกระทำของเธอ และบอกให้เขาหยุด ถ้าเขายังทำอีก เราจะแจ้งอาจารย์ที่ปรึกษา
อ่าฉันบล็อกเขาทันทีค่ะแล้วก็แจ้งแพลตฟอร์มลบบัญชีของเขา เอ่อแล้วก็เก็บหลักฐานนั้นไว้ถ้าเขายังไม่หยุดพฤติกรรมนี้ก็จะแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ